ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
มาถึงช่วงสุดท้ายครับกับรายการข่าวลูกทุ่งนะครับเรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันในทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักร้องของค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับมาอัปเดต single ใหม่ล่าสุดของเธอกันเลยครับสาวแย้เจติยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ท็อป
โอ้โหต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เลือกชุดมาเข้ากับสีโลโก้ของรายการ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นสีนี้นะ
ค่ะ
ชมพูบานเย็นเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับงานก็เรียกว่าอยู่ตัวนะ
ค่ะก็พอมีค่ะพอมีอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับผมนะครับสาวเลยยังรอเมื่อกี้นี้เราได้ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วก็ตามมาต่อที่โพลีอยู่รีสอร์ท
ค่ะ
ต้องยอมรับตรงๆเลยมาว่าเพลงนี้อาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือน single แรก สำหรับโพลีเนี่ย
ค่ะก็ก็ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ก็เป็นที่รู้จักกับพี่น้องแฟนเพลงที่คอหมอลำ ค่ะ
อ๋อเวลาไปเล่นหน้าเวทีเนี่ยแฟนๆกับเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันจะมีช่วงจังหวะหมอลำขึ้นแล้วหนูแบบ อะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์เพลงเขาเขาก็คือมีเสียงตอบรับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม นะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอเคประสบความสำเร็จพอหอมปากหอมคอ
ค่ะ
เห็นบอกว่าล่าสุดตอนนี้มีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงช้าบ้าง
ค่ะ
นะคือเพลงสรุป
ค่ะเป็นเป็น single ใหม่นะคะ
ครับ
สำหรับผลงานเพลงเพลงนี้นะคะ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงนะคะพี่น้องแฟนเพลงคงคุ้นเคยกันอยู่นะคะเพราะว่าพี่หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ร้องไปแล้วก็คือในเวอร์ชั่นผู้ชายแบบเจ็บๆอ่าใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแบบว่าร็อกร็อกหน่อยตามสไตล์ของคุณหนึ่งรุ่งทิวา
ใช่ค่ะแล้วสาวแย้ได้ฟังครั้งครั้งแรกเลยนะคะก็คือผลงานเพลงนี้เอ๊ะ
อ๋อ เป็นไง
ทำไมโดนใจจังเลยอะ
เออ
อารมณ์เพลงพี่หนึ่งเขาถึงมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบ อยากอยากอยากมีอารมณ์อย่างนี้บ้างอยากร้องเพลงสไตล์นี้บ้าง
ก็เดินไปขอชัวร์เลยเหรอจริงเหรอ
ก็เลยขอ ก็เลยขอผู้บริหารแล้วก็ทาง ท่านอาจารย์สวัสดิ์สารคามปรึกษาพ่อสมบัติเมืองอุบลด้วยนะคะ
อืม
ว่า ลูกอยากร้องเพลงนี้จังเลย
อืม
อยากชอบจังเลยเพลงนี้
อ่ะเดี๋ยวเขาไม่ตกใจเหรอจริงๆแล้วเพลงสรุปนี่มันออกเป็นในสไตล์เหมือนแบบกึ่งกึ่งร็อกร็อกเป็นแบบเพื่อชีวิตเป็นแบบแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอยู่ดีๆมันไม่ใช่อารมณ์ของนักเพลงของผู้หญิงเลยอ่ะ
ค่ะ อ่า แต่แต่แต่หนูหนูหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นหนูคิดว่า
อ๋อ
อารมณ์เพลงนี้มันกินใจเวลาโชว์คอนเสิร์ตออกไป
อืม
สมมติว่าอยากร้องตะโกนให้ก้องฟ้า
เออ
คือแบบเราสามารถแบบ เรียกเรียก
อ๋อ
ถึงอารมณ์คนดูได้
แสดงว่าก่อนที่สาวแย้จะเดินไปบอกผู้ใหญ่นะ
ค่ะต้องต้องคิดแล้ว
อ่าก็คือหมายว่าเราต้องแบบเฮ้ยเพลงนี้มันต้องมีอะไรเออ
สะดุดใช่ค่ะต้องมีอะไรแน่นอนจ้ะ
เดี๋ยววันที่ไปร้อง present น่ะว่าเฮ้ยเนี่ยหนูอยากร้องเพลงนี้จังเลยอ่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้าง
ผู้ใหญ่ก็ เห็นเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยในในในสิ่งที่เราแบบ
อืม
อยากอยากอยากทำตรงนี้คือนานแล้วแต่ผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆที่มันจะกินใจพี่น้องแฟนเพลงเนี่ยมันยากนะคะที่จะได้มา
อืม
แต่ทีนี้
อ๋อ
ถ่ายทอดโดยพี่หนึ่งรุ่งทิวาแล้วหนูก็อยากได้เวอร์ชั่นแบบผู้หญิงเจ็บๆซึ้งๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบต้องปรึกษา
อื ม อ่าพอผู้ใหญ่ไฟเขียวปั๊บเจอพี่หนึ่งบ้างไหมพี่หนึ่งรุ่งทิวาเราเป็นยังไงบ้างไปขอคำปรึกษาอะไรไหมเพราะว่าเพลงนี้พี่หนึ่งเขาก็แบบว่าเป็นแบบว่าเขียนอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนด้วย
เจอค่ะเจอ ค่ะก็ก็ปรึกษาเหมือนกันค่ะว่าพี่ชายหนูแบบถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้กินใจมากแล้วหนูจะทำได้เหมือนพี่ไหมนะอะไรเงี้ยแต่คือเรามีความเป็นทุนในตัวก็คือสิ่งที่เราชอบย่อมออกมาดีเสมอ
อืม อ๋อ อ๋อนะ
อ่าคือตรงนี้คือความมั่นใจอยู่อะค่ะแต่ก็อยากให้พี่น้องแฟนเพลงฟังช่วยฟังดูอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง เป็นสรุปเวอร์ชั่นแบบผู้หญิงบ้างในอารมณ์นี้นะคะบันทึกเสียงเป็นยังไงบ้างครับความยากเมื่อเขาต้องเข้าไปทำงานจริงๆร้องจริง
ค่ะ ค่ะ ก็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 พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะคือความยากมันมีมันมีก็คือเรื่องอารมณ์เพลง
ๆอืม
ถ้าถ้าอารมณ์เพลงของเราถึงเนี่ยมันก็จะออกมาได้ดีค่ะ
อืม
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบเจ็บๆแบบกินใจจริงๆค่ะ
นะเป็นเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนว่านี่คือ
ใช่ค่ะ
มันเป็นโจทย์ใหม่ของสาวแย้
ค่ะ
นะเพราะว่าเพลงเร็วไปแล้วสอง
ค่ะ
ซิงเกิลนี้มาช้าเพื่อที่จะหักมุมเลยหรือเปล่าสำหรับเรื่องของการที่จะให้แบบว่าความแปลกหรือว่าไม่เคยเห็นสาวแย้ร้องเพลงในสไตล์แบบนี้มาก่อน
ก็อยากให้แฟนๆนะคะติดตามในเวอร์ชั่นที่แบบว่า ช้าๆบ้างแต่ที่แน่ๆนะคะคือสาวแย้ไม่ได้ทิ้งนะคะสำหรับอารมณ์เพลงที่สนุกๆนั่นคือเป็นตัวตนของสาวแย้อยู่แล้ว
อืมมีคนบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเหมือนเพลงคั่นเวลาเพราะว่ากำลังรอเพลงจริงๆของอาจารย์สวัสดิ์ด้วยจริงไหม
ค่ะ
จริงไหม
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็อาจารย์สวัสดิ์ก็เตรียมเพลงอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะโจทย์ตอนต่อไปแน่นอนว่าอยากจะร้องเพลงใหม่หรืออยากจะเอาเพลงเก่ามา cover เหมือนกับสาวเลยยังรอ
มันมันได้มันได้ทั้งสองอย่างอะค่ะคือคือความเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงในที่แบบว่า
อืม
เป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนเหมือนสาวเลยยังรอนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าว่าตรงนี้มันจะมาติดหรือว่า
อืม อ่า
กระแสได้ขนาดนี้นะคะเป็นความโชคดีด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ เพลงจะเป็นเพลงเก่าหรือว่าจะเป็นเพลงใหม่นะคะมันอยู่ที่คุณภาพของเพลง
อืม
ที่ที่ที่เราสรรหาเพื่อที่จะนำเสนอให้กับแฟนๆ
อืม
คือคือคือต้องต้องเป็นเพลงที่ดีอยู่แล้วเราเรารับทั้งทั้งสอง
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพลง
เพลงจะเก่าหรือใหม่อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่คุณภาพของเพลง
อ๋อนะคะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการเรียบเรียงเสียงประสานของอาจารย์สวัสดิ์ได้ป่ะที่ทำให้เพลงนี้มันดูโดดเด่นก็ต้องยอมรับนะเออดนตรีนะ
อ่าค่ะ ดนตรี ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์หล่อนาปังค่ะที่ที่ที่เขียนเพลงสรุปเพลงเพลงนี้ค่ะ
ทำไมครับ อืม อืม อืม
คือแบบโดนใจที่สุดคือชอบมาก
อืม อืม
ชอบมากสำหรับสำหรับส่วนตัวนะคะ
ส่วนตัว
ค่ะ
ให้มีอะไรกับเพลงนี้หรือเปล่าคือบอกว่าไปอกหักเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
<laughs> คือคือส่วนมากแล้วนะคะก็คือ ทุกวันนี้ก็ก็มีบ้างก็ที่แบบว่าผู้หญิงแบบเจ็บๆเพราะผู้ชายไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเจ็บคนเดียว
อื
อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ให้ถึงอารมณ์เพลงของผู้หญิงบ้างที่แบบ
ม อ๋อ
คนไหนที่แบบเจ็บช้ำน้ำใจน้อยใจเสียใจอ่ะโดนอารมณ์เพลงเพลงนี้เข้าไปรับรองว่าโดนใจแน่นอน
นี่
อะไรอย่างเงี้ย
นะก็เป็นการฉีกแนวในการที่จะร้องเพลงเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเวลาไปร้องอ่าหน้าเวทีเนี่ยระหว่างเพลงช้ากับเพลงเร็วเนี่ยนะครับผลตอบรับหรือว่า feedback ที่คนที่จะอยู่กับเราหน้าเวทีเนี่ยสาวแย้ได้มีโอกาสได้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 ทำมาทั้งสองอย่างแหละในความรู้สึกให้คะแนนตัวเองในในสองประเภทนี้ยังไงบ้าง
ก็ เรียกว่าเป็นเป็นเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่ที่ที่จะนำเสนอผลงานเพลงสรุปเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ก็ก็คือได้ร้องมาแล้วก็คือแฟนเพลงรู้จักเพลงนี้ดีอยู่แล้ว
อืม
คือความเต็มที่ของสาวแย้แน่นอนเลยค่ะก็คืออารมณ์เพลงที่ต้องสนุก ชวนพี่น้องมีรอยยิ้ม
อืม
มีเสียงหัวเราะนะคะก็ดีใจที่สุดค่ะก็พยายามทำให้ให้พี่น้องมีความสุขที่สุดไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
อืม อืม มีคนบอกว่าอยากให้ร้องเป็นแนวแบบหมอลำจ๋าๆไปเลยมีไหมเวลาเราแหมมันหมอลำนะมันอยู่หน้าเวทีนี่มันสุดยอดนะมันสะกดคนได้เลยอ่ะ
มีค่ะก็มีแฟนๆนะคะแนะนำผลงานเพลงที่เป็นเพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพวกหมอลำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามทำให้ค่ะก็พยายามตอบรับว่าถ้าเราร้องได้เราก็
นี่ อืม
present ออกไปให้ให้ถูกใจแฟนๆนะคะ
อ๋อ ก็แสดงว่าหมอรำนี่ก็คือสาวแย้ก็ทำได้เต็มที่อยู่แล้วนะเพราะว่าอยู่ในสายเลือดอยู่เลยจริงๆ
ก็ได้ ได้ ใช่ค่ะ
นะคะพูดถึงการเปิดวงล่าสุดนี้นะครับเตรียมตัวที่จะมาเดินสายกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ในปีนี้อีก ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างก็บอกว่าโอ้โหหลายคิวมากเป็นร้อยร้อยคิวเลย
ค่ะ ก็ก็ก็มีความสุขนะคะกับกับกับการที่จะต้องไปพบปะพี่น้องแฟนเพลง
อืม
ทั่วทุกภาคทุกจังหวัดนะคะ
ครับ
ส่วนมากแล้วคอนเสิร์ต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราก็คือเดินทางไป ไปถึงพี่น้องทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้อีสานตะวันออกอะไรเงี้ยภาคกลางของเรานะคะก็คือเต็มที่เต็มที่คือความเตรียมพร้อมก็คือร่างกาย
อืม อืม
ต้องระมัดระวังคือความเจ็บป่วยนี่เลยค่ะคือคือสาวแย้ต้องดูแลตรงนี้แล้วก็พลังเสียงมันจะมีผลนะคะ
อืม อ่า อืม
นี่คือความระมัดระวัง
เพราะว่าเห็นบอกว่าวงเนี่ยเล่นสดแล้วก็ร้องสดทุกคืน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ
ก็คือท่านอาจารย์นักดนตรีนี่คือเล่นสดทุกเพลงเลยค่ะ
อืมดังนั้นเราก็ต้องพร้อมสด
คือดนตรีสดนี่มันจะสนุกใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมโดยเฉพาะสาวเลยยังรอนี่ถ้าเกิดว่าในแบบ
ขอแล้วขออีก
ขอแล้วขออีกมันจะต้องบอกว่า ต้องเป็นเนี่ยนะ ตึ้งเยอะกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะยิ่งเล่นสดนะคะยิ่งเล่นสดนะคะคือแบบว่า
จริงเหรอ เออ
อาจารย์ท่านจะรู้อยู่แล้วว่าพอ คือคืออาจารย์ท่านท่านท่านมืออาชีพ
อืม
เวลาเราร้องไปช่วงไหนเราจะย้ำอีกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเล่นสดนะคะมันไม่เหมือนเปิดแผ่นเปิดแผ่นคือจบ
อืม อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะมันก็จะไปเป็นตตามห้องของดนตรี
เป็น ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเป็นอารมณ์ที่
อ่า
แบบออกมาแบบด้วยอารมณ์เพลงที่แบบพี่น้องเข้าถึงได้
อืม
ถึงพี่น้องขอมาเดี๋ยวนี้อ่าพูดถึงอารมณ์เพลงตอนนี้อยากได้อะไรคือแบบจัดให้เลยเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
อืม เคยนับมาเคยร้องได้ตึ้งกี่เยอะสุดอ่ะ <laughs> กี่ตึ้ง
ตึ้งแล้วจบแล้วย้ำอีกย้ำอีกจนแบบว่าไม่ไหวแล้วเอว
เออ ยังอีก ไม่ไหวแล้ว <laughs> เป็นสาวเลยยังรอสักเวอร์ชันสักร้อยตึ้งนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะขอขอมาคือแบบ
ยิ่งตึ้งยิ่งสนุก
พอสักพักอ้าว มาขอสาวเลยอีกนะ สาวเลยอีกนะ
อืม
สาวเลยอีกนะหนูจับ ต่อเนื่องเลยค่ะ ตึ้งนี่แหละคือขอตึ้งอีกนะขอตึ้งอีกนะคือแบบ
อืม อ๋อเหรอขอตึ้งอีก
เอาให้แบบสะบันหันแหลกกันเลยอะไรประมาณนี้
นี่ นะฮะแฟนๆที่เป็นแฟนคลับหน้าเวทีของสาวแย้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนฮะ
สาวประเภทสองอะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เหรอ
โดยว่าสาวประเภทสองกำลังละอ่อนนะ
กำลังละอ่อน
เกิดใหม่
อ๋อเป็นแนว
เยอะเลย
แนวลูกเจี๊ยบเกิดใหม่
ใช่ค่ะ
ทำนองนี้นะหัวเกรียนมาเลย
ค่ะ โอเคแล้ว
อย่างนี้ <laughs> หัวเกรียนมาเลยอย่างนี้
ค่ะ
นะก็จะมาแตะเต้นกันหน้าเวที
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของเพลงนี้มากๆขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ที่ที่ทำให้สาวเลยยังรอได้เป็นกระแสมาจากสาวประเภทสอง
อืม อืม
ใช่ค่ะใช่
นี่
เห็นชัดเจนมาก
นะ นะเวลาเราเล่นก็ยิ่งได้ได้อารมณ์และความรู้สึกตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือเรื่องของการเดินสายปีนี้เห็นบอกว่าจะมีอีกหลายคิวเป็นร้อยร้อยคิวรออยู่
ค่ะค่ะ
นะคะดังนั้นเพลงต้องทำให้เสร็จก่อนเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลหน้าเดินสายกันละ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคิดว่าเพลงที่กำลังรอจากอาจารย์สวัสดิ์เร็วๆนี้ที่อาจารย์กำลังจะทำให้เนี่ยจะเสร็จก่อนเดินสายรอบนี้สิ้นปีนี้ป่ะ
ต้องเสร็จก่อนค่ะ
ต้องเสร็จก่อนเพราะเราจะได้ฟังความสนุกสนานของสาวแย้
ค่ะ
ก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน
เพื่อที่จะนำเสนอในเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
อืมนะคะพูดถึงทรงผมนิดนึง
ค่ะ
นะคะมีคนบอกว่าไอ้ทรงเนี้ยงืดไปเนี้ย <laughs> ขอบอกว่าทำเองเหรอ
ค่ะทำทำเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือปกติแล้วพี่ท็อปเข้าใจว่าตอนเช้าเนี่ยหนูเซ็ตผมมีช่างผมมาทำผมให้ เพราะมันทำยากมากเลยนะทรงเนี้ย
ค่ะ
มีทรงมีชื่อทรงปะ
ค่ะ
มีชื่อทรงมา
มีหลายๆท่านที่ตั้ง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 คำถามมาว่านี่คืออะไร
เออเออนี่คืออะไร
อย่าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่นะเดี๋ยวนกมันจะมา
เออท่านผู้ชมดูเพราะว่าเป็นเหมือนรังนกเลยมันม้ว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 นเข้าไปลึกเข้าไปข้างในนี่เลยแล้วสาวแย้ทำยังไงอ่ะใช้เวลาเยอะหรือเปล่าทำเองเนี่ย
ทำอะไร ค่ะ แรกๆนะคะฝึกจากมืออาชีพก่อนนะคะก็คือพี่ช่างผมโดยตรง
อืม อ่า
แล้วก็ฝึกอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะเพราะว่าก็ขอแค่ว่าเราจับให้เป็น
อ่า อืม
อ่าก็ฝึกให้ให้ให้พี่ช่างเขาดูว่าเอ๊ะถูกไหมคะอะไรเงี้ยจับอย่างนี้ถูกไหมคะอ๋อหนูต้องจับอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะถึงจะถนัดนะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
ก็ฝึกแรกๆก็สองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าจะได้ทรงนี้มาแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างต่อครั้ง
ค่ะ ก็ ก็ทุกวันนี้ตอนนี้นะคะก็คือครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงโอเคละโอเคละโอเคละนะสุดท้ายนี้อยากให้สาวแย้ฝากผลงานนิดนึงแล้วก็รวมทั้งเรื่องของสิ่งที่ก้าวเดินต่อไปนะครับสิ่งที่ท้าทาย
ทำได้ จ้ะ
ความสำเร็จที่รออยู่มันก็เหมือนแบบ เดิมพันนะ
ค่ะ
ว่ามันจะดังเหมือนสาวเลยยังรอหรือเปล่าสำหรับ single ล่าสุดของ
ค่ะ
สาวแย้เจติยา
ค่ะก็ขออนุญาตฝากพี่น้องแฟนๆนะคะข่าวลูกทุ่งด้วยนะคะ ก็ ฝาก single ใหม่ล่าสุดนะคะก็คือผลงานเพลงสรุปนะคะแบบซึ้งๆแบบเจ็บๆนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ถ่ายทอดอารมณ์เพลง ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะก็อยากให้แฟนแฟนๆติดตามนะคะแล้วก็ ความหนักใจของสาวแย้ก็คือ ว่าเพลงใหม่ที่จะถ่ายทอดจากสาวเลยยังรอเนี่ย จะออกมาดีอย่างนี้ไหมนะคะก็ ก็พยายามก็พยายามทำเต็มที่นะคะก็คือ เพลงรับรองแน่นอนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ก็ก็อยากพี่น้องแฟนเพลงแล้วค่ะที่จะให้ความเมตตาสงสารกับสาวแย้ได้มากแค่ไหนนะคะ การันตีว่า สนุกแน่นอนเต็มที่แน่นอน
ทำเต็มที่ นะโอเคเอาละครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราครับสาวแย้เจติยาจากชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณมากครับสาวแย้ครับที่มาร่วมรายการ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ท็อปค่ะขอบพระคุณค่ะ
หมดเวลากับข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสักครู่หนึ่งติดตามข่าวหุ้นเจาะตลาดกันต่อข่าวลูกทุ่งมาใหม่ครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ